โอเค วันนี้จะพา สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำยำขนมจีนนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ใครอยากใส่มะนาว อยากใส่อะไรก็ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่พวกจะทำเผ็ดๆเลยค่ะ ยำนะจ๊ะ ใส่น้ำปลาร้าไปด้วยนะคะ น้ำปลาร้าของเฮียเปียกเนาะ แซ่บโพดค่ะ นะคะ ยำขนมจีน จะเด้อเด้อค่ะ ลองดู อืม ใส่ไปเลย ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว เพราะของเขาอร่อยอยู่แล้วค่ะ ของเฮียนะคะ เฮียเปียกนะคะ แซ่บโพดค่ะ ฝากไปด้วยนะคะ มาเอาอะไรใส่มั่ง เดี๋ยวไปชิมกันนะคะ ใส่มะนาวไปด้วยนะคะ แล้วแต่คนจะชอบเปรี้ยวชอบหวานชอบรสยังไงก็จัดไปเลยค่ะ จ้า นี่คนแล้วนะคะ หอมก็จะมีผักชีนะคะ แล้วก็มีหอมต้น แล้วก็มีถั่วด้วยค่ะ ถั่วฝักยาวนะคะ หั่นชิ้นเล็กๆเนาะ ก็จะมีขนมจีน นี่ไง ไฮไลท์ ก็จะมี เอ่อ อันนี้เขาเรียกซีฟู้ดเนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ แค่ที่ไหน ไม่แค่ <laughs> โอ้ย น่ากิน น่ากินค่ะ นะคะ ก็จะทำเป็นน้ำเลยค่ะ เอาไว้ราดขนมจีนเนาะ นี่ คนเข้าไปเลยค่ะ เฮ้ย ถ้าไม่เผ็ดก็พริกสดมีอีกค่ะ ใส่มะระลงไปด้วย พวกใส่มะระนั่นด้วยนะคะ อืม ชิม อืม อือหือ เลิศ อืม เผ็ด ใครอยากใส่ข้าวคั่วลงไปก็ใส่ได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวไปจัดจานให้ดูนะคะ พี่ๆจ๋า นี่ค่ะ ได้แล้วจานเราเนาะ ก็จะราดลงไปเลยค่ะ นี่ ถึงแซ่บๆเลยค่ะ เอาแบบ ถ้าไม่เผ็ดพอก็ใส่พริกป่นลงไปด้วย หรือไม่ก็ใส่พริกขี้หนูนะคะ แต่อันนี้โคกพอแล้วค่ะ เผ็ดเยอะมากเลยตอนนี้ อือหือ นะคะ โอเคไหม อ้าว จัดให้ นี่ค่ะ โอเคนะคะ ไปทานกันค่ะ ยำขนมจีนเนาะ แบบโคกๆค่ะ แค่ที่ไหนล่ะ อร่อยค่ะ เผ็ดค่ะ โอเคจ้า บ๊ายบายค่ะ พี่ๆจ๋า บ๊ายบาย